กอแดงเนาะ
แม่นจ้ะ
กอแดงแกงหวานเพิ่นว่า ดอกงามงาม
จูมงาม
งามเติบอยู่ครับ
พอเบิ่งเนาะจ้ะ
ถือว่างาม
จูม
ถือว่ายัง งะสำนึงครับผม บ่ทันบานคัก เห็ดแดง งามก็ได้ดอกหนึ่ง
แม่น
แดงขาลายเนาะ
แดงขาลาย
ครับ เห็ดถ่าน
ก็ถือว่าโศกประมาณเนาะจ้ะเพราะว่าตอนเฮ็ดอึดเนาะ
ครับ
ก็ยังได้สองตา
อันนี้เห็ดถ่าน
จ้ะหลักๆกะเห็ดถ่านกับเห็ดแดงกอเนาะจ้ะ
แม่นครับ
สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนจ้ะมื้อนี้ก็มาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะมาพอกันในวันที่14ตุลาคม2567จ้า
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมเขาป่าหาเห็ดครับผมพิกัดไม้กับอยู่ป่าลางสังหอม หมู่7ตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมไปหล่นไปส้มน้ำหลูน้ำล้านครับสิมานบ่มื้อนี้
ไปจ้า
ไปเลยครับผีไปทางผีอีแม่ หาเบิ่งเห็ดกอก่อนเด้อครับจะข้าว ปลาแถวนี้แหละครับ
กอแดงเนาะจ้ะ
แม่นครับ มีแนวกัดในจักหน่อยครับดอก กอแดงเนาะ
แม่นจ้ะ
กอแดงแกงหวานเพิ่นว่า ดอกงามงาม
จูมงาม
มาขอเห็ดถ่าน ส่งเถาแล้วเนาะ มันออกลายมือแล้วครับ
ดอกเถาดอกนุ่มเนาะจ้ะ มางามอยู่เด้อจ้ะ
ครับ ใส่ได้อยู่
ท้อง แม่นจ้ะท้องเพิ่นยังขาวเนาะจ้ะ
ตัวหมูหวานอยู่
เห็ดถ่านบ่มันเห็ดล้างป่าบ่
แม่นคันซุ่มนี่เบิดผลที่ยังสิมีแนวใหม่ออก รอบสุดท้าย ก็สิหยุดไปโดนเติบก็สิมีเห็ดกอละออกบาด
แม่นจ้ะเห็ดกอเห็ดลมเนาะ
เห็ดกอเห็ดบด เพราะแน่อาจเห็ดปวกจะออกอีกก็ได้ แล้วแต่ปีเพิ่นคือกัน
เกี่ยวเขาใหญ่พุ่นแหล้ว
เห็ดปวกบ่ทันเบิดเด้อครับ ต้องมีอีกรอบหนึ่ง ธรรมดาทุกปี แต่ว่าเห็ดปวกปีนี้อยากออกยากแน่ เพราะว่า ก็แล้วแต่ปีเพิ่นเนาะ ปีได้หลายก็หลายครับปีได้น้อยก็อึดๆอยากๆแน่เห็ดปวกก็ดี เห็ดที่หลายปีนี้เห็ดนาแล
นี่เห็ดนั่นเลยเห็ดถ่านเนาะจ้ะ บานงามเนาะจ้ะ
แข็งอยู่ กินได้อยู่
ยังเสีย
คือว่าใส่ได้อยู่ซั่น
แม่นเบิดตัวละอายทั้งนั้น
เก็บไว้นี่ก่อน
หนึ่งจำแจวแซ่บแซ่บเนาะจ้ะ
แจ่วส้มๆ
อยู่ใต้คอน
ยามนี้ก็เฮ็ดหายากแน่ครับผม
ถอยแห้งแล้วเนาะจ้ะ
เฮ็ดถ่านเบิด ก็รอเบิ่งฝนนำคันฝนเบิดก็เฮ็ด ก็แดงแหละครับเฮ็ดปวกจังซี่ อาจจะออกได้อีกรอบหนึง ก็แดงก็สิได้เก็บยาวเติบอยู่
ตัวแดงหนาวนี่แหล้ว
เพราะว่าสิเพิ่นสิส่งหนาวพอดี มื้อนี้ก็เฮ็ดก็ งามอยู่ครับแต่ว่า อยากบานใหญ่แน่เด้อครับผม ครับขอบคุญขอบคุณหลายๆครับที่เขามาซอยอยู่ซอยสู้มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม มาซอยหลุนซอยเสียครับผม ขอบคุณเด้อครับทุกการติดตามขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์นำครับผม ขอบคุณเบิร์ดทุกหม่องทุกบอน
เห็นบ่อาย
เห็นดิ แนมยากแน่เฮ็ดอัน
ฮิ
สีคือ
เฮ็ดมื้อนี้งามกว่าเมื่อวานบ่
สูสี
จูสิ
สูสีสูสี
ช่วงนี้เลือกบ่ได้เนาะจ้ะ
ครับช่วงนี้ก็เก็บเฮ็ดหยังกะ พอได้ก็เอาไปก่อนครับผมเพราะว่า เป็นเวลาเห็ดบด
เห็ดถอย
เห็ดถอยเห็ด รอยต่อครับผมรอยต่อของเห็ดเห็ดอื่น ครับเพิ่นก็สิพักยกพักย่อก่อนจะข่าวเนาะ
จ้ะ
ถึงเวลามันเปลี่ยนฤดู ฝนเล็งแห้งก็ถอยครับผมเห็ดก็ดี
ตกถูกมือเนาะ
แม่น มันก็เป็น จังซี่ทุกปีแหล้วครับ แต่ว่าก็พอได้เล่มพอได้หาอยู่ คันบอกขี้ขานก็ได้เก็บครับผม ดูยางดูเที่ยว ขยันมันเพียรในจักหน่อยสู้ครับผม
มันยางก็ได้เก็บเนาะจ้ะ
ครับมันยางก็ได้เก็บบ่มันยางก็มาเห็นบ่คือก็เมื่อก็มีก็แล้วแต่
นี่อ่ะ
ความ ขยัน หาหยังก็ให้ใส่ความอดทนครับผม มันจังสิ <laughs> มาน ได้บ่อีแม่
ได้จ้ะ
เก็บ คอยเก็บนั่นเด้ดอกหนึ่ง
ใจ
นั่นล่าหมองเก่านะ นั่นนี่แหละ
นี่
ครับก็หาในห่มกอห่มบากปลา หน่อยๆปลาใหญ่ๆ ปลาแปนแหน่ปลาหกน้ำไปสั่นล่ะครับหาเห็ดแล้วแต่เรื่องแล้วแต่โอกาสแล้วแต่สถานการณ์ มันออกคือกันครับผม ครับผม ก็ คนบ้านป่าก็หากินแต่ในป่า หากิน
ขอมากค่ะ
ตาม สโลแกนคนบ้านป่าล่ะครับผมเพราะว่าสนัดการหากินแบบนี้ครับผม หาใส่เบ็ดใส่หม้องใส่ตุ่ม สอนแมงทับเตา ขุดมันนกมันหน่อย คือว่ามันเทียนเนาะ ครับ การหากินหาอยากมันก็มีหลายบทหลายบาทครับผม แย่ไข่มุดดอกมุดแดงเบิ่งสั่นละ หากินตาม วิถี
ตามฤดูกาล
ตาม ครับก็ลุยทุกอย่างอยู่ครับผม ว่าแต่ของกินทางบ้านป่า <laughs> พี่น้องเพื่อน <coughs> ไต่เขียดไต่กบก็ไปอยู่ครับ จับอึ่ง ครับ มาเว้าอ้อมอ้อมอ้อมให้พ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องฟังอย่างนี้แหล้วครับผมเบิดมือเบิดเบ็ด <laughs> ก็บางเทื่อก็ เว้าถึกแน่เว้าบ่ถึกแน่ไปจั่งซี้ล่ะครับ ก็เป็น
อือฮึ
<laughs> นั่นเด้น้องเพิ่น นี่หม้องเก่า
เจ๊
นี่ เปิดไปหันน่ะภูมิกะโหลกโคกบ่
นี่
แถวนั้นล่ะ3ดอกตัวน่ะ ไต่กันลงมาก็แม่น
ตากล้องตาดีจ้ะ
ก็แนมพูดฟ้ากันไปผมก็มีเป็นแป้นผม แนมแต่กล่องก็ อยากแนมยากแน่เด้อครับคือใบตองคือใบไม้แห้งอีหลีอยู่ คันบ่ถือคมถือไม้อีหลีก็ บ่เห็นครับเห็ดอันนี้ นี่น้องเพื่อน นี่แม่นเบิดเลย
อุ้ยหลายจังเลย
ลายเดี๋ยวมา
ดอกยังสวยงาม
หากินหาอยากก็มีหลายบทหลายบาทครับผม บัตรบ่มานก็มี บัตรมานโพดมานโพก็มี บัตรใดซ้ำพอดีพองามก็มี
ได้หาบก็มี
<laughs> ก็มีหลายอย่างหลายแนว ครับก็สู้กัน ไปสั่นละครับผม หาลังเทือยางไกลหลายเมื่อยก็ได้หลายหลายก็ยานน้ำมาบ่ได้ก็ป้าถิ่มก็มีครับผม
ตาที่สองเนาะจ้ะ
ครับตาที่สองรองจากตาที่เหลือ <coughs> ครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่ามันนี่ก็ส่งสีมานอยู่แล้วครับ แต่ว่าเฮ็ดทานเด้อครับเฮ็ดทานเฮ็ดเพิ่นก็สมชื่อสมนามเพิ่นครับผม ไปลวกก็อยากดำอยากเมาแหน่จักหน่อยแต่ว่ารสกินรสชาติก็พอกินพออยากอยู่ดอกครับ ทั้ง FC เพิ่นว่าเฮ็ดทานหนังปลาดุกเพิ่นว่าแนวนี้แต่ว่าทางบ้านมนต์เสน่ห์เอิ้นเฮ็ดทานน้อยครับผม
ทานเหมือกเนาะจ้ะ
ทานเหมือกทานน้อย ครับ ก็แล้วแต่ผู้สิเอิ้นครับผมเฮ็ดแนวเดียวเอิ้นกัน3ชื่อ4ชื่อก็มีครับผมนี่น้องเพื่อนดอกหนึงในเงาใหม่ นั่นดีเลย ก็แล้วแต่ผู้สิเอิ้นซ้ำเฮ็ดเพิงเขาดงนะครับผมบางคนเอิ้นเฮ็ดเพิงจิกครับผม
เพิงแมงมี
บางคนเอิ้นเฮ็ดเพิงแมงมีบางคนเอิ้นเฮ็ดเพิง
เขาดงเนาะ
เขาดง
เฮ็ดหอมเพิ่นว่า
บางคนเอิ้นเฮ็ดหอม ก็แล้วแต่ สรุปแล้วก็คือเฮ็ดเพิงอันเดียวนะครับ เฮ็ดทานเพิ่นก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นคือกันเด้อครับ
ได้กินแต่ไกลคือกันเนาะจ้ะ
ครับถือกินไกลคือกันครับผม ก็คือเฮ็ดทุกอย่างแหละครับเพิ่นมีกลิ่นเฉพาะตัวของเพิ่นครับผม แต่ว่าเฮ็ดหนวดแมวกับเฮ็ดตะไคร้นี่กินไข่กันคักอ้าวน้องเพื่อนดอกหนึง เลยแล้วเลยแล้ว
ใช่
นี่ดินี่ดิ นั่นดิ
นี่ดอก
ครับแต่ว่าเฮ็ดหนวดแมวนี่ ผู้บ่เคยกินยากินแท้ๆครับผมย่านไปถือตัวเบียร์ ผมก็บ่เคยผมก็บ่กล้าเก็บจักเทื่อครับผม แต่ว่าเพิ่นว่ากินได้อยู่ผมบ่กล้าแต่ว่าเฮ็ดทานนี่ 100% ครับกินได้แท้แน่นอน
มาดิ ได้บ่นี่
บ่ฮู้แล้ว ได้ก็เอาบ่ได้ก็อย่าเอาตัว มีเท่านั้นก็เก็บเห็ด โอ้ย
พี่ค่ะพี่
จุ่มนี่ งามเติบอยู่ครับ
พอเบิ่งเนาะจ้ะ
ถือว่างาม
จูม
ถือว่ายัง งะงะซำหนึ่งครับผม บ่ทันบานคัก ท้องขาวอยู่เพิ่นว่าน้องเพชร
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเว้าเรื่องบานกับบานคักแล้วครับซำนี้
มันเป็นเพิ่งๆอยู่นี่
บ่ขมบ่เฟือนเด้อครับ เห็ดถ่านนี่ ลวกกินครับตำบักหุ่ง กินครับ น้ำพริกส้มๆ
เอาบ่ได้
ได้บ่
เหลือกแน่เนาะ
เออ เท่าทิมก็หลายครับผม
มาบ่ทันเพิ่นเนาะจ้ะ
ครับผม
คมเดียวเนาะจ้ะ
ผมเดียวเด้อครับ เต็มกระตาแล้วครับผม ตานี่ก็
เกือบได้ครึ่ง
เกือบได้ครึ่งครับผม ไปซองเมืองเฮ็ดก่อเนาะเลาะไปเรื่อยๆครับผมเฮ็ดพ่อเฮ็ดหยังก็เก็บไปเรื่อยละไป
แม่นจ้ะ
ลุ้นกันต่อครับ
กอแดงเนาะจ้ะ
แม่นครับ สีสดใสเข้มดี ได้บ่น่ะ ก็หน่อยจ้ะ
กอแดงเด้อจ้ะ
ครับ งามๆเลย
จูงงามเนาะ
สีสดใสแฮง
จูงงามๆเนี่ยจ้ะ
แม่นครับ คือแต่คนนี้ โอ้ยบ่ได้ดอก
โอ้บ่ได้
เปิดออกก่อน
ขาลาเลือดเนาะจ้ะ
แม่น
ดอกนี้เนาะจ้ะ
หากลึกเนาะ ปาดดอก
ส่งสิหมานเนาะจ้ะ
ส่งสิหมานอยู่ ดอกน้อยเพิ่นเด้อครับ กำลัง
คันเป็น
คันแดด
ฝนบ่ตกเนาะ
คันฝนบ่ตก ดอกนี้อยากส่ง สีบ่งามปานใดครับผม แต่ท้องขาวดี
กำลังออกเนาะจ้ะ นี่กำลังน้อยๆ ก็มี
ป๊าด โอ้ย คือโก คืองาม
เลย
พุ้นนะ นิ่งๆ เลยครับ บานใหม่ๆ ปื้ย
จะดอกใหญ่ๆ เนาะจ้ะ
อุ้ย น้องเพ่น
อ๋อ มาขอ
ตะไคร้ ตะไคร้ อุ้ย ดอกงาม
ตำป่นเนาะ
ตำป่นต้น ดอกนี้อยากแดดให้เด้อครับ แจ้ง เดือนแจ้งครับผม ครับผม
เดี๋ยวเวลาอวยเนาะจ้ะ
ครับ มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับ 2 ตะกร้าใหญ่ๆ
เป็นเห็ดถ่านเห็ดแดงกอเนาะจ้ะ
ครับ เห็ดแดงงามก็ได้ดอกหนึ่ง
แม่น
แดงขาลายเนาะ
แดงขาลาย
ครับ เห็ดถ่าน
ก็ถือว่าโชคบ่หมานเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนเห็ดอึดเนาะ
ครับ
ก็ยังได้สองตา
อันนี้เห็ดถ่าน
จ้ะ หลักๆ กะเห็ดถ่านกับเห็ดแดงกอเนาะจ้ะ
แม่นครับ แต่ว่า
แดงกอก็มีแต่ดอกงาม
คันฝนบ่ตกกะน่าจะออกหลายอยู่เนาะ
ๆ จ้ะ
เห็ดแดงกอ
เห็ดแดงกอแล้วเนาะจ้ะบัดนี้
ครับ คันแม่นดูย่างดูหาก็ได้แกงอยู่ดอกครับ
จ้ะ
แต่ว่าต้องฮู้ฮ่มฮู้ไม้แหน่จักหน่อย
จ้ะ คันบ่ฮู้ฮ่มก็บ่ได้เนาะจ้ะ
ครับผม
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจเด้อครับ ขอบพระคุณทุกๆ พื้นที่ครับผม ทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนสิอำลาพาจากก็ขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ